ก็ตอนนี้ผมมีช่องทาง Discord มาให้สอบถามพูดคุยกันได้ตลอดนะใครที่ต้องการเข้าก็สามารถเข้ากันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยสำหรับคลิปนี้ก็ไปดูกันเลย Let's go
ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Roblox ใน map ลิฟต์นั่นเอง วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาแบบ มาไปท่องลิฟต์ด้วยกันโอเคก็จะมีอันนี้ร้านค้าป่ะ เราเริ่มแล้วเข้าลิฟต์กันเลยดีกว่า Let's go ไปกันเลยคุณผู้ชม ลิฟต์ปิดแล้วตื้อดึงดูเหมือนตอนนี้จะอยู่ในชั้นแรกนะ
Hello, your total is ninety-three seventy-eight.
เว้ย ใครอะโอ้โหเชี่ยมองไม่เห็นเลย
No, we do not accept credit karma.
เหมือนว่าจะเป็น
Thank you.
อะไร ไม่รู้นะ
Come again.
ฮะพี่อะไรวะเนี่ย ยังไม่ทันทำอะไรเลย เฮ้ย เราจะอยู่ชั้นอะไรเนี่ย หนึ่งหนึ่งห้า ร้อยสิบห้าหรอ ในอีกสิบสี่วิก็จะมีอีกชั้นหนึ่งโอเค นี่ก็จะเป็น โอ้ เหมือนว่าจะมีคนอยู่ในลิฟต์เต็มเลยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครเขาต่อยเลยวะโอ้ดูหมวกดูหมวกโอ้โห นี่ก็จะหวัดดีหวัดดีฮะหวัดดีหวัดดีหวัดดี คนเต็มเลยเว้ย ดูสิ ต่อไปเป็นชั้นอะไร เว้ย เชี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยวคุณผู้ชม เหมือนว่าผมจะเข้ามาอยู่ใน backroom เหรอ เฮ้ย อะไรวะ เชี่ย อะไรอะ เสียง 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 เสียงอยู่ที่ไหนอะ ชี้โดดไม่ได้ด้วย อะไรวะเนี่ย backroom เหรอ เหมือนจะเป็น backroom นะคุณผู้ชม โอ้โห อะไรอะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีเหรียญให้เก็บด้วยเหรอ คืออะไรวะอันเนี้ย อ๋อเหรียญ อ๋อคล้ายเงิน แต่ก็ไม่เห็นมีตัวอะไรเลยปะ ก็เฉยๆอะ โอเค เดี๋ยวเราก็เก็บเหรียญไปแบบชิลๆเว้ย โอเคบอบกลับมาเรียบร้อย โอ้โหเว้ย อันนี้ก็มีรูปภาพทะเลนะครับคุณผู้ชม อันนี้เป็นทะเล โอเคสิบแปดวิ ก็จะมีชั้นหนึ่งโอเค โอ้โห คนนี้เขาก็เขาแบบเขากระโดดไม่หยุดเลยนะ อันนี้คือแบบโดดไม่สนลูกใครเลยนะ อันนี้ อันนี้ก็ยืนนิ่งๆเลย แล้วก็มี อันนี้ที่เป่า นี่จะเป็น ใครไม่รู้ เต็มเลย มีคนด้วยไหม เต็มเลยปะ
Sometimes I
ใครกินอะไรอะ
cheese.
เฮ้ย หนังเหรอคุณผู้ชม เหมือนว่าจะเป็นหนังนะ เฮ้ยแต่มองไม่เห็นเลยว่ะ The Attack Farm Venus ไหนอะ เกิดอะไรขึ้น อ่ะ อ่ะ อ้าวอ้าวเรียบร้อย เสร็จแล้ว กูยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย เรียบร้อย
I dream about cheese.
คนเต็มลิฟต์เลยว่ะ
Sometimes I dream about cheese.
คนเต็มเลย อือหือ
Sometimes I dream about cheese.
เฮ้ยเหมือนอยู่ในลิฟต์เราจะโดดแบบสูงๆเลยนะ แบบ
Sometimes about cheese.
อีกสองวิเท่านั้น
Sometimes I dream about cheese.
ใครเขากินเลยวะเนี่ยเฮีย เคลียร์ถึงละ
Sometimes I dream about cheese.
อุ้ยลิฟต์อีกอันนึงเหรอ แล้วก็เป็นลิฟต์อีกอันนึง ฮะ
Sometimes I dream about cheese.
เป็นลิฟต์ที่อยู่ในลิฟต์อีกทีอะนะ
Sometimes
อะไรวะเนี่ย
I dream about cheese.
เดี๋ยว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 คือเฮียอะไรเนี่ย เฮ้ย มันเป็นลิฟต์ที่อยู่ในลิฟต์ เดี๋ยวเอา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 กูโดนอะไรอ่ะ เอาฮ่ากูโดนอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวซื้อของแป๊บ ซีมานายมีของอะไรขายฉันบ้าง กูซื้อของตรงไหนเนี่ยอ๋อร้านค้า
Sometimes I dream about cheese.
เรามีอยู่หกซื้ออะไรไม่ได้ไปรอ ตอนนี้เรารอลิฟต์เลยคุณผู้ชม
Sometimes I dream about cheese.
นั่งได้อันนี้เป็น ร้านค้าโอเคปะเข้าลิฟต์กันเลยดีกว่า let's go
A few minutes later.
โอเคนี้เราก็จะเห็นเพื่อนเป็นเงาๆแล้ว เพราะมันมันแบบมันผสมกันเนี่ย โอเค เฮ้ย อะไรอะหรือว่าจะเป็นใครอะโอ้สวัสดีสวัสดีครับ เหมือนเขาจะพูดอะไรไม่รู้หน้านี้ ฮะ หมดแล้วเรียบร้อยสวัสดีแล้วก็ไปเลยอะไรอย่างนี้ จบ จบเรื่องเรียบร้อย ฮัลโหล จบ เฮียอะไรวะเนี่ย แป๊บเดียวเอง โอเค อีกแค่สิบวิเท่านั้น จะไปเจออะไรเจ็ดวิ ไป จะเจอ เฮ้ย อะไรอะ Flatty Wood Flatty Wood ก็คือเป็นเมืองที่มีแต่แฟลตก็คือเป็นเฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย เฮ้ย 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 อะไรอะเฮ้ย เฮ้ย ใครอะเฮ้ย ไอ้อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเข้าอ่าฮะเอาไอ้เหี้ยเข้าไปในลิฟต์กู เรียบร้อย ใครวะเฮียอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย อ๋อ คือเมืองที่มีแต่แบบแฟลตนะคือ คือเป็นแบบโล่งๆอะอะไรวะเนี่ย แล้วแล้วใครเนี่ย ตัวอย่างสูง อุ้ย เหมือนเราว่าเราจะมีเพื่อนใหม่เข้ามาในลิฟต์กับเราด้วยนะ สวัสดีครับโอ้คุณตัวใหญ่มาก สูงกี่ สูงกี่เซนเนี่ยเฮียร้อย ร้อยเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห อย่างสูงอ่ะ เหมือนเขาจะสูงมากเลยนะคนเนี้ย โอเค เหมือนอันนี้จะเป็น อะไรอะมันโล่งมากเลยอะแล้วก็มีบ่อของเล่นเอาเอาเอาเรียบร้อย เรียบร้อย กูเลื้อน กูเลื้อน โดด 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 เฮ้ย อันนี้เหมือนจะเป็นโต๊ะ อ่าหมดแล้ว เรียบร้อย คืนนี้เราเขาให้เราเล่นบอลและอะไรบอลเต็มลิฟต์เลย โอเค อันต่อไป สิบแปดวิ สิบเจ็ดวิ ตอนนี้เราก็อยู่ชั้นที่ร้อยยี่สิบเอ็ด ไม่รู้ไม่มีกี่ชั้นยังไม่รู้เลยเนี่ยเฮ้ยโคตรเยอะอ่ะ มันมีกี่ชั้นวะเนี่ย ยี่สิบเอ็ด อีกแค่สองวิเท่านั้น ตึดึง หุ้ย อันนี้ลูกบอลที่มันขายใช่ป่ะที่ตามร้านค้าอันนี้อะไรเครื่องเล่นอะไรไม่รู้ อันนี้อะไร เฮ้ยทางขึ้นเหรอไม่ได้ ลำโพง นี่เป็นลูกบอลเล่นอะไรไม่รู้อ้าวหมดแล้วบ๊ายบายเจอกัน โอเค เหมือนมันจะเป็นชั้น infinity เลยว่ะ ชั้นร้อยยี่สิบสองละโอเคเฮ้ยมันมีกี่ชั้นวะเนี่ย ยันไปยันเป็นชั้นเป็นพันเลยปะเนี่ย เยอะจัด โอเคตอนนี้เก้าแปดโอเค ไกลแล้ว สี่สาม สอง หนึ่ง ไปเลย นี่เฮ้ย ไอ ห้างไอเกียห้างอีเกียนี่วา เหมือนจะเป็นห้างอีเกียนะคุณผู้ชม โอ้ เหมือนจะเป็นห้างนะอันเนี้ย โอ้เฮ้ยมันเหมือนห้างเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอะไรอะโดนเหรอ คืออะไรวะ โดน ผมชนโดนอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้าแล้วรีบอ่ะอ๋อรีบไปนู่น ไม่มีใครลงมากับผมเลยเหรอ เฮ้ยเราเหงาวะเนี่ยเห็นละจางๆผมปรับเป็นจางๆนะ นี่ก็เป็นอะไรตุ๊กตา โอ้ห้างใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยโอเคบ๊ายบายไว้เจอกันนะห้าง อีเกียไป ต่อไปจะเป็นอะไรแล้วเนี่ย
A few minutes later.
ตัวยังสูง หนึ่งวิ เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะปืนเหรอชิบหายชิบหาย เรียบร้อยเฮียเลือนจัดยิงกูเลือน ไม่ปะเนี่ย ไม่ปะเนี่ย คือควันขึ้นคือหมดแล้วโอ้หมดแล้ว ก็แค่เนี้ยเลือดเสียเป็นน้อยเดียว เนี่ยปืนเหรอ ชิบหายชิบหายน้อยเดียวเลยครับ ยิงแบบไม่สนลูกใครเลยเมื่อกี้
A few minutes later.
สอง หนึ่ง ติ้ง ไปเลยต่อไป เหมือนว่าจะเป็นแคมป์ค่ายเหรอเหมือนจะเป็นค่ายป่ะ เหมือนตอนนี้เราจะมาอยู่ในค่ายไปเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไรอ่ะ เอ้า เข้าไม่ได้แล้ว ชิป เดี๋ยวเดี๋ยวผมปรับให้เห็นเพื่อนก่อนเชี่ยมองไม่เห็นเพื่อน โอ้โหกูรู้ละรู้แล้วอะไร รู้แล้วอะไร รู้แล้ว คืออะไรหินเดินได้เหรอเชี่ยอะไรอ่ะเฮ้ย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  เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮียอะไรอ่ะเฮ้ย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  โอ้สวย ไอ้เฮียสวยเกือบตาย อะไรวะน่ะ สี่วิสามสอง หนึ่งโอเค ต่อไปจะเป็นอะไรดูดิ เอ้าเหม็นเปิดเลยอ่ะอาชีพหายแล้วขึ้นมุมเลย อะไรอะอะไรอะอะไรอะมืดจัดอะเดี๋ยวผมเพิ่มแสงให้คุณผู้ชม ข้างบนเหรอเอาเชี่ยเอ้ยเพดานบีบเพดานบีบ เพดานบีบเชี่ยอย่างมืด เพดานเพดานบีบไอสัตว์เพดาน เพดานบีบชิบหายแล้วหัวหัวหัวบี้สัตว์หัวบี้หัวบี้หัวบี้อูอูอู อูอู เรียบร้อย โอเค หัวบี้เลยเมื่อกี้ โอ้โห เหมือนว่าในนี้เขาจะแบบ แตกตื่นกันเลยทีเดียว เราก็แบบชิวๆของเรา คือเราแบบไหวไงคือแบบอะไรก็หยุดไม่อยู่อะไรเงี้ยหัวบี้หัวบี้หัวบี้อูอูอู ดูดิพี่คนนี้ยังหยุดไม่อยู่นะไอ้เหี้ยตัวยังสูงอ่ะพี่แกควรจะบี้ไปแล้วด้วยเมื่อกี้ยังไม่บี้ได้ไงวะเนี่ยตัวเขาสูงโอเคต่อไป เฮ้ยเก็บมาเลย โด ปั๊บ เฮ้ยเหมือนจะเป็นบ้านกล่องกระดาษเอาชิบหายกูนั่งนี่หว่า เฮ้ยบ้านกล่องกระดาษคุณผู้ชมอุ้ยมีภาพโมนาลิซาแล้วทำไมมันมีเค้กอะไรด้วยวะเนี่ย อันนี้อะไร เป็นภาพวาดหมดเลยนะอุ้ยศิลปะ นี่เป็นที่นั่งของเรา โอเคโอเคบ๊ายบายนะบ้านลังกระดาษ วิสวยอยู่นะเมื่อกี้แต่ไม่รู้ใครทำนะเอ้ยแต่ว่าก็ใหญ่อยู่นะบ้านลังกระดาษเมื่อกี้ เอาเรื่อง เขียนร้อยยี่สิบแปด เฮ้ยเขาวงกต เรียบร้อยเขาวงกตไปเลยเผื่ออาจจะมีรางวัลให้เราไงคุณผู้ชม เราเดินเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนเห็นอะไรแวบๆมีอะไรในเขาวงกตปะเนี่ย โอเคมันจะเป็นทางตันนะเนี้ย วันนี้เหมือนเราจะเจอคนนะ แล้วว่าแต่มันทางออกอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ใช่ปะ อ่ะ อ้าว อ้าวคุณผู้ชมห้า อะไรล่ะเฮ้ย เรียบร้อยโดนบิด บิดหมดเลย เขาวงกต ต่อไปล่ะจะเป็นด่านอะไร ซอมบี้มีแบบซอมบี้ป่ะอยากอยากเจอซอมบี้อะไรเงี้ย จะมีแบบด่านซอมบี้อะไรป่ะ สีต่อไปจะเป็นอะไรนะคุณผู้ชม สี่สาม สองหนึ่งติ้ง ไป นี่มันจะเป็น ก่องานอะไรที่อย่างนะอุยชิบหายแล้ว อะไรอะ อย่าบอกนะว่าเราต้องปากวนไปเหรอ คืออะไรวะคุณผู้ชม อ๋อจบแล้ว Woodman อะไรอะ เรียบร้อยเหมือนจะเป็นเมื่อกี้เหมือนจะเป็นแบบคนไม้อะไรไม่รู้ นะครับอันนี้ไม่มีอะไรมากอ้าว เขาเข้ามาข้างในกับเราด้วยนี่หว่า อุ้ยสวัสดีครับโอ้แล้วคุณไม่มีขาด้วยเหรอเฮ้ยมันไม่มีขา อะไรวะเนี่ย
A few minutes later.
โอเค เฮ้ย เดี๋ยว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  Five Nights at Freddy's รู้แล้ว Five Nights at Freddy's คุณผู้ชม เป็นแบบเกี่ยวกับ Five Nights at Freddy's นะ แล้วเราจะปิดแสงปิดไฟยังไงวะเนี่ย กดได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชี่ยไฟดับไฟดับ เชี่ยไฟดับ ไม่มีซื้อไฟฉายเหรอวะ เอ้าไม่มีอะไรหมดแล้ว ดีนะไอไอไอเจ้าตัวเฟรดดี้มันไม่มาหลอกเราอะคุณผู้ชมถือว่าโชคดีแล้วเนี่ย สองหนึ่ง ศูนย์ติ้งไป เฮ้ย Happy Birthday โอ้วันเกิดใครวะเดี๋ยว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 เสียงที่อะไรอะอ้าวเรียบร้อย อ้าวอ้าวคลิกเพื่อทำลาย ทำลายทำลายทำลายกูทำลายหมดไม่สนลูกใครกูเอาแล้วเรียบร้อยวันเกิดใครไม่รู้ไม่สนกูจัดเลยอย่างนี้บึ้มบ้ามซัมเบ้ซัมโบะเรียบร้อย พังพังบ้านพังบ้านพังเหวพัง พังหมดพังยันไฟอะไรไหมหมดแล้วไม่มีอะไรพังแล้วจบ บ้านเละเป็นขี้เลยไม่รู้วันเกิดใคร วันเกิดคนนี้หรือเปล่าเนี่ยแบบวันเกิด Happy Birthday เรียบร้อยโชคดีมีความสุขนะครับ Happy Birthday เฮ้ยใครเอาแฮมอะไรมากินวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
A few minutes later.
อีกแค่สองวิเท่านั้นโอเค มันมีถึงกี่ชั้นวะเนี่ยงง ต่อไป เฮ้ย อะไรอะมืดตึ๊บเลยอะ เรียบร้อยตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมีมือมีมือมีมือ อะไรคุณผู้ชม เรียบร้อยโดนเซตหยอกเอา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 แล้วเอาแล้วปากกลัวปากกลัว ปากกลัวให้โดดไกลอยู่นะโดดไกลอยู่นะโดดไกลอยู่นะ โดดไกลอยู่นะโดดไกลอยู่นะปึ๊บไปไปไปทางนี้โอ้ยเหี้ย ไป ไปเฮ้ยเหมือนว่าเราจะมาคนเดียวยังไงยังไง โอเคสวยสวยช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วย เรียบร้อยเออช่วยเพื่อนยังไงอะ เปิดโอเค ขึ้นมาเลยเพื่อน ขึ้นมาเลยเจ้าหญิงเฮ้ยมันก็จะเป็นเจ้าหญิงนะคนนี้อ้าวเชี่ยอะไรเนี่ยอ๋อคนไอสัตว์กูปรับไอ้นี่เบอร์นี่นายก็ปีนสิเฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งไม่รู้จักคำว่าปีน อะไรวะเนี่ยหรือมันลิฟต์อะไรวะเนี่ยเฮ้ย ร้อยสามสิบห้าต่อไปชั้นร้อยสามสิบห้านั่นเอง ตอนนี้ก็สิบห้าวิโอเค
A few minutes later.
ต่อไปเหมือนว่าจะเป็น ชั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนมันอยู่เหมือนเราอยู่ใน backroom เลยอะ เอ้ย อะไรอะโรงแรมเหรอ Turn back ชิบหายแล้ว ให้กลับหันหลังไป หันหลังไปกูหันหลังไปเลย ฝั่งเนี้ย เหมือนว่าข้างนอกจะเป็นเมือง เป็น town เป็นเมืองนะ เขาบอกให้เราหันหลังไป กลับเลยดีกว่า กูเลื้อนกลับเลย มีอะไรปะไม่มี โอเค ก็ราบรื่นไปได้ด้วยดีอยู่นะ
A few minutes later.
โอเคนะครับ คุณผู้ชมใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็ลืม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันในคลิปต่อไป ไว้เจอกันในคลิปหน้าเลยครับโอ้โห เราไว้เจอกันนะครับ โอ้โหรถไฟเอาไปแดกเรียบร้อยเจอไปเจอกันคลิปหน้าวันนี้มีตู้กดเลยนะ ไว้เจอกันคุณผู้ชม